นี้จะมาสอนจับปูว่าทำยังไงบ้าง
จับ
ไปกันเลย
โอ้ มาเมกลับมาแล้ว นี่ อะไร นี่นี่มันอยู่เลยนะ โอ้ยได้ไงได้ไงตัวขยับขยับเห็นเห็นเห็น
เป็นหัวมันนะ
มามามา อย่างนี้พี่โจ ไปแล้วมันหาย
เจอนะครับหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นะครับ ปูจิเบ ปู
ได้ปูหนึ่งตัวแล้วเหรอ อืม เฮ้ย
มันติดอ่ะ นี่
ปูอยู่ไหนอ่ะ
นี่
โอ้ยให้เจพีให้เจพีให้เจพี
จับไป จับยังไง
โอ้ยจับขาไว้แหละ ได้ได้
ไหนจะสอนเขาจับปูไม่ใช่เหรอลูก
ไม่จะจับอยู่มันจับไม่ได้เนี่ย
หนีเหรอ
จีบี
ใช้ตัดเลย มันจะได้ไง
ไม่ไม่ไม่อย่าพี่จับไพสันเจพี
อ่ะ
เจพีอะ จับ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 เฮ้ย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 
เออ จับจับจับ
เฮ้ยเจพีมาไป
โอ้ยมันนี่มันนี่มันนี่
อย่า
นี่นี่
พี่หาตัวจับก่อน
เดี๋ยวนี่ เฮ้ยมันจะดี
ไอ้
ดีดีให้เจ็บดี
เอ้ยอย่าอย่าอย่าบันมันอย่าบัน ไม่ได้มันต้องจับมันต้องจับ
ให้มันหนี
ดีดีไปตัดอีกหนึ่งตัว เอ้ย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 ก็ เอ้ยอย่าพี่หาที่จับก่อน
จับขามาเลย มันหนี จับมาเลยให้มันหนี
อย่าพี่เห็นพี่อุ้ย
จับไว้
เดี๋ยวนี้จับให้หน่อย
ให้เจพีบ้าง
จับเองสิจับยังไงลูก เคยจับอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาเอา
จับกระดองข้างบนน่ะ พี่จับกระดองข้างบนมาลูกมันไม่เข้าหรอกอย่างนั้นน่ะ
นี่เอาวันนี้
จับกระดองข้างบนมันน่ะลูก
เอา เอา
ลูกเคยจับอยู่ กดลงไป ลองมันหนีบมือ
เอาไม่อยู่ไหมอ่ะ
อ่าไหนดูครับ
เอาอีกเอาอีกนะหาหา หาหา จีบีเอจีจีบี